การแก้ไขปัญหาหนี้เสียต่ำแสนเป็นเรื่องที่รัฐบาลได้มุ่งเน้นแก้ไขอย่างรุนแรงแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขใหม่ๆที่จะทำให้ลูกหนี้ได้กลับมาตั้งหลักใหม่และเข้าระบบเศรษฐกิจอีกครั้ง นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่ารัฐบาลมุ่งเน้นการแก้ปัญหาหนี้อย่างเป็นระบบ โดยมีนโยบายช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยที่มียอดหนี้ไม่เกิน 100,000 บาทและเป้าหมายในการช่วยให้ลูกหนี้เหล่านี้กลับมาตั้งหลักใหม่ โดยจะมีหน่วยงานที่รัฐบาลตั้งขึ้นเพื่อดำเนินการปรับโครงสร้างหนี้รายย่อยทั่วประเทศ แต่นี่ไม่ใช่การล้างหนี้เลยนะแต่เป็นการช่วยให้ลูกหนี้ที่เสียหนี้ได้มีโอกาสกลับมายืนอีกครั้งโดยรัฐบาลจะให้หน่วยงานซื้อหนี้เสียจากธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินและธนาคารก็ยินดีกับการนี้เพราะว่าหนี้เหล่านี้ถือว่าตีเป็นศูนย์แล้วจะเชิญลูกหนี้มาเจรจาเงื่อนไขใหม่ โดยจะมีการลดเงินต้นแต่ยกเว้นดอกเบี้ยและค่าปรับและยืดระยะเวลาการชำระหนี้ เราไม่ได้ยกหนี้ให้ลูกหนี้ แต่เราช่วยให้หนี้ของพวกเขาถูกปรับโครงสร้างทำให้ลูกหนี้ได้โอกาสกลับมามีสถานะทางการเงินที่ดีขึ้น และจะได้ถูกปลดจากเครดิตบูโร ซึ่งเป็นโอกาสครั้งที่สองในชีวิตทางการเงินของพวกเขานายสิริพงษ์กล่าว การดำเนินการนี้ไม่เพียงแต่ช่วยประชาชนเท่านั้นแต่ยังทำให้หนี้เสียกลับมาเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าในระบบเศรษฐกิจอีกครั้ง นายสิริพงษ์กล่าวว่าคาดว่าจะมีเม็ดเงินหมุนเวียนกลับมายังระบบเศรษฐกิจนับแสนล้านบาท จากการชำระหนี้และการกลับมาทำธุรกรรมทางเศรษฐกิจของประชาชนกลุ่มนี้ซึ่งจะส่งผลเชิงบวกต่อเศรษฐกิจฐานรากและระบบการเงินโดยรวม แต่นโยบายนี้จะทำเพียงครั้งเดียวเท่านั้นรัฐบาลไม่อยากให้คนเชื่อว่านี่เป็นเรื่องที่รอรัฐช่วยและไม่อยากให้คนกลับไปเป็นหนี้อีกครั้งจึงมีการทำให้ลูกหนี้ได้โอกาสใหม่และระบบเศรษฐกิจก็จะได้คืนความมั่นคงจากการชำระหนี้ของลูกหนี้ และนี่เป็นการแก้ไขปัญหาหนี้เชิงโครงสร้างรัฐบาลไม่อยากให้คนเชื่อว่านี่เป็นเรื่องที่รอรัฐช่วยแต่อยากให้คนรู้ว่านี่เป็นเรื่องที่ต้องแก้ไขเองและไม่ใช่เรื่องที่รอรัฐช่วยแต่รัฐบาลจะช่วยให้คนได้โอกาสกลับมาตั้งหลักและแก้ไขปัญหานี้เอง คุณคิดว่านโยบายนี้จะช่วยให้ประชาชนได้กลับมาตั้งหลักและแก้ไขปัญหานี้ได้หรือเปล่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับนโยบายนี้ ช่วยแชร์ความคิดเห็นของคุณให้เราได้ยินเสียงความคิดเห็นจากทุกคนนะ